จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นแหล่งปลูกข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิที่สำคัญแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประชาชนจังหวัดหนองบัวลำภูนิยมบริโภคข้าวเหนียวมากกว่าข้าวเจ้า จึงปลูกข้าวเหนียวมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ส่วนใหญ่เป็นข้าวเหนียวพันธุ์กขหกและข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ลักษณะเด่นของข้าวเหนียวหนองบัวลำภูจะเป็นข้าวที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูที่มีสภาพดินฟ้าอากาศที่เหมาะสม ปลูกในที่ลุ่ม มีภูเขาล้อมรอบ มีหนองน้ำธรรมชาติไหลผ่าน การปลูกข้าวจะเน้นการปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัย ทำให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพดี ปลอดภัยจากสารเคมีเจือปน เมื่อนำมาหุงจะมีกลิ่นหอม อ่อนนุ่ม ไม่ติดมือ เก็บไว้ได้นาน ไม่แห้ง ไม่แข็งกระด้าง จนได้รับฉายาว่า หนองบัวลำภูมีดี ราชินีข้าวเหนียว จังหวัดได้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม คิดค้นพัฒนาองค์ความรู้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน นำผลผลิตข้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลายชนิด เช่น ข้าวขาว ข้าวกล้อง และหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อ คือข้าวหางงอกหนองบัวลำภู เป็นสินค้าเอกลักษณ์ของจังหวัด และมีชื่อเสียงในด้านภูมิปัญญา ได้รับใบรับรองจากองค์กรต่างๆมีการจำหน่ายอย่างแพร่หลาย สร้างรายได้ให้แก่ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูอย่างมาก โดยมีพื้นที่ผลิตข้าวหางงอก กระจายอยู่ในพื้นที่ หก อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู อำเภอโนนสัง อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอนากลาง อำเภอสุวรรณคูหา และอำเภอนาวัง ข้าวหางงอกกาบ้าไรซ์ เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากข้าวหางงอกเป็นการนำข้าวมาผ่านกระบวนการเพาะงอก เมื่อนำข้าวมาแช่น้ำเพื่อทำให้งอก จะทำให้ข้าวมีสารอาหาร โดยเฉพาะกาบ้าเพิ่มขึ้น นอกจากจะได้ประโยชน์จากการที่ปริมาณสารอาหารที่สูงขึ้นแล้ว ยังทำให้ข้าวหางงอกที่หุงสุก มีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่ม รับประทานได้ง่ายกว่าข้าวกล้องธรรมดา จึงง่ายแก่การหุงรับประทานโดยไม่ต้องผสมกับข้าวขาวตามความนิยมของผู้บริโภค ข้าวหางงอกจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นข้าวหางงอกที่ทำจากผลผลิตข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิที่ปลูกได้ในจังหวัดหนองบัวลำภู โดยเน้นวิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษและเกษตรปลอดภัย ทำให้ได้ข้าวหางงอกที่มีประโยชน์ปราศจากสารเคมีเจือปน เมื่อกระเทาะเปลือกเมล็ดข้าวที่ได้จะมีสีเหลืองทอง สารอาหารจะยังคงอยู่ครบถ้วน กลิ่นข้าวหางจะหอมละมุนอ่อนนุ่ม สารกาบ้าพบมากที่สุดในข้าวเหนียว และยังมีสารอาหารต่างๆ เช่น โปรตีนที่ดีช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอของเนื้อเยื่อได้ดี ไม่มีสารกลูเตนที่ทำให้เกิดอาการแพ้ มีไฟเบอร์ชั้นดีสูงกว่าข้าวขาว สิบห้าถึงยี่สิบ เท่า ช่วยให้การย่อยอาหารเป็นไปอย่างช้าๆ ทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดทีละนิด จึงทำให้อิ่มท้องนานไม่หิวง่าย ช่วยลดความอ้วน ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานได้ดีมาก ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก ช่วยดูดซับไขมันและสารพิษออกจากร่างกาย ป้องกันมะเร็งลำไส้ มีไขมันชนิดดีและสำคัญหลายชนิด ช่วยลดไขมันในเลือดและหลอดเลือด ลดไขมันตัวร้าย แอล ดี แอล และเพิ่มไขมันตัวดี เอช ดี แอล ป้องกันโรคหัวใจ ยับยั้งเซลล์เนื้องอก ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านม มีสารต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการเกิดฝ้า ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบในสตรีวัยทอง ตัวอย่างกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมผลิตข้าวฮางงอกในจังหวัดหนองบัวลำภู กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวฮางงอกบ้านสุขสำราญ ตั้งอยู่ที่ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ ที่นำผลผลิตข้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวฮางยอดทิพย์ ได้รับรางวัลและการรับรองมาตรฐานต่างๆ มากมาย อาทิ ได้รับคัดเลือกให้เป็น Top Thai Rice สุดยอดข้าวไทยประเภทโภชนาการสูงโดยกรมการข้าว ได้รับคัดเลือกในงานนวัตกรรมข้าว รางวัล เค บี โอ หนึ่งจังหวัดหนึ่งรางวัล ข้าวฮางธัญพืชบำรุงธาตุ โดยกระทรวงมหาดไทยกรมพัฒนาชุมชน ในงานไทยไรซ์แฟร์ สองพันยี่สิบ ราชินีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวผัวหลง ได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าวคุณภาพ สุดยอดข้าวอร่อยแห่งปี สองพันยี่สิบ แบรนด์ยอดทิพย์เป็นโอท็อประดับ ห้า ดาว
ปัจจุบันเฮาแม่เฮานี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮาเฮ็ดนาจั่งซี้เพิ่นสิบอกว่าเอาข้าวมาเฮ็ดข้าวฮางแหน่เริ่มต้นจากแรกพอดี แม่ก็เลยเอาคิดเห็นว่าเพิ่นบอกจั่งซั้นก็เลยเฮ็ดคือเราไปเบิ่งงานมาแล้วมันประกอบกันกับที่ว่าแม่เฮ็ดอยู่บ้านจั่งซี้ก็เลยได้เฮ็ดมาเรื่อยๆจนว่าฮอดปีห้าหกหลังจากปีห้าหกเราเลยไปจดวิสาหกิจห้าศูนย์นี่เริ่มต้นห้าแปดนี่เริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์ข้าวมาห้าศูนย์เริ่มเฮ็ดข้าวฮางห้าหกเริ่มจดวิสาหกิจมาเรื่อยๆเราก็ลงเอาดาว ประกวดดาวขั้นแรกเราได้สามดาว อีกสามปีต่อมาเพราะว่าสามปีเพิ่นคัดสรรเทื่อนึงก็ได้ห้าดาวมาตลอด คือกลุ่มของเรานี่สิบ่ได้ยืมเงินทุนจากทางอื่นเพราะว่าเราถ้าเป็นเดือนพฤศจิกาคือเราเกี่ยวข้าวแล้วปึ๊บจั่งซี้เราสิเอาข้าวของเรานี่มาเป็นต้นทุนเฮ็ดต่อไป หลังจากเป็นทุนแล้วแล้วบางส่วนเรามาเป็นทุนเราต่อไปซื้อวัตถุดิบจากในตำบลฝั่งแดงเราเราบ่สิบ่ได้เป่าเขาทางอื่นเพราะว่าข้าวทางอื่นมันบ่หอมคือข้าวตำบลเราข้าวทางอื่นเขาเจ้าใส่สารเคมีหลายกลุ่มของเรานี่เป็นหลักคือเราหมักปุ๋ยอินทรีย์ใส่เองถึงว่าใส่ปุ๋ยเริ่มต้นน้อยๆแล้วหลังจากหันมาส่วนมากสิบ่มียาสิบ่ได้ฆ่าปูฆ่าหยังจั่งซี้ เป็นรายได้เสริมในเอาไปเอามามันก็เลยหลายหมู่บ้านเข้ามาอยู่นำกัน สามสี่หมู่บ้านอยู่นำกัน ก็ได้ห้าดาวมาบัดนี้หลังจากหั้นเราเฮ็ดข้าวฮางงอกมาตลอด เรามาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง เพิ่นมาขายข้าวเม่าเราก็เลยมาคิดว่าเราเฮ็ดข้าวเม่านี่เราก็เลยมาตั้งชื่อขึ้นข้าวหอมพรหมจรรย์ ข้าวเม่าตัวนั้นเราเฮ็ดให้มันแห้ง ของดีของมันนี่คือมันสิได้กินโดน มันสิเก็บได้อยู่ประมาณจักเดือนหนึ่งข้าวข้าวตัวนี้ แต่ว่าคันสิเก็บพอสองเดือนมันก็บ่นั่นเพราะว่ามันเป็นข้าวเม่าเรามาตากแห้งเราสิเกี่ยวอ่อนๆ อ่อนส่ำเราเฮ็ดข้าวเม่าแล้วเราก็มาเฮ็ดมันนึ่ง นึ่งคันเราอยากคั่วก็ได้คันคั่วแล้วเราก็ต้องไปสีคือเก่าเราก็นึ่งนึ่งแล้วเราก็ เอาไปตากเพราะว่าตอนนึ่งนี่เราสิบ่ได้รวดน้ำรวดหยังเพราะว่าข้าวอ่อนเรานึ่งแล้วตากเลย คุณภาพของเราข้าวหอมพรหมจรรย์นี่มันสิเป็นหอมเลย หอมกว่าข้าวฮางธรรมดาข้าวฮางธรรมดาก็หอมอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงเท่าข้าวพรหมจรรย์เพราะว่าเราคัดออกจากมา จากข้าวเม่า เราสิตากให้มันแห้งมันสิออกเขียว ลักษณะผู้เพิ่นปลอดโรคจะพวกผู้เฒ่า เพิ่นสิกินแบบเป็นข้าวหอม เพิ่นสิเพิ่นสิกินเพิ่นสิกินเล่นกินหยังเวลาเพิ่นนึ่งมากินแล้วเป็นข้าวเหนียวเราเฮ็ดข้าวเหนียวก็ได้เราเฮ็ดข้าวเจ้าก็ได้แล้วแต่ลูกค้า สิเอาความเด่นของมันก็คือข้าวหอมของกลุ่มข้าวฮางบ้านสุขสำราญค่ะ ตอนแรกเราเอาข้าวเอาข้าวเก็บไปแล้วมันเป็นข้าวของตัวเองเนาะบ่ได้ซื้อมาตอนแรก เราเอาไปแช่น้ำเลย แช่แช่น้ำแล้ว ถ้าเป็นข้าวสดๆอยู่นี่เราล้างประมาณสามสิบนาทีหรือบ่ถึงประมาณยี่สิบนาทีเราก็ขึ้นนึ่งเลย นึ่งแล้วเราก็มาตาก ตากก็บ่ได้ตากแดดถ้าตากแดดนี่เราตากแค่ชั่วโมงเดียวเราก็เอาไปสีเลย ถ้างอก ถ้าจำพวกงอกถ้าข้าวเป็นแก่จัดนี่เราสิ เราเอาลงแช่สี่ สี่โมงแลง เราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ได้แล้วก็ตอนเช้าอีกเราก็ล้างประมาณบ่ายโมงเราเก็บหมักไปอีกมื้อเช้าเราจั่งนึ่ง นึ่งแล้วแต่ผู้หญิงลางคนก็นึ่งประมาณตีสี่ ส่วนมากสิส่วนมาก ในกลุ่มสินึ่งตีสี่กว่า จะไปเบ็ดเสร็จเรียบร้อยสิไปเสร็จหว่างสามโมง ในขบวนการของมันถ้าเรานึ่งสามกระสอบนี่มันสิอยู่ประมาณห้าชั่วโมง ในเก็บเรียบร้อยเบิดเลยตากเรียบร้อยหลังจากหันมาถ้าแดดดีเราก็ประมาณสีประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสอง แล้วแต่เราสิเลือกถ้าเรายากเราก็บ่สี เพราะว่าเรามีทางไปเราก็เก็บเข้าไว้เราไปบัดเราน้อยมาสีก็ได้ มันอยู่นำบริหารจัดการของเราเองค่ะ เราสีแล้วเรามาทำความสะอาดเอาเม็ดกากเม็ดอิหยังออก หลังจากออกแล้วเราจะมาแพ็คส่งลูกค้าค่ะ ข้าวเราเราเราเฮ็ดข้าวหลายโตเรามีข้าวเหนียวแดงข้าวมะลิแดงและข้าวเหนียวดำนำค่ะแล้วก็ข้าวฮางมะลิหนึ่งศูนย์ห้านำแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมปอเปียกปูนขายเสริมเฮ็ดขนมเลียนเม็ดเสริมไป พอได้มันอั่นเสริมกับข้าวไปอีกค่ะเพราะว่าโตข้าวเรานี่มีหลายโต มีสามสี่โตเด้ข้าวมะลิแดงข้าวเหนียวแดง ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวดำค่ะ ช่องทางเราขายเริ่มแรกเราไปขายเมืองทอง หลังจากหันมาลูกสาวแกเฮ็ดงานแล้วก็เลยบอกว่าแม่อายุหลายแล้วบ่ต้องลงมาหนูสิเป็นคนขายในกรุงเทพ พอดีลูกก็เลยเทิงเฮ็ดงานไปนำเทิงขายเลยเป็นฝ่ายขายอยู่ตลาดเราเลยจำเป็นมีฝ่ายขาย แม่ก็เลยเป็นเฮ็ดส่งส่งให้ลูกไปขายทางพู้นเราคิดบัดนี้ในจังหวัดเราก็ ทุกกลุ่ม แทบทุกกลุ่มสิมาเอาจากแม่ทิพย์จัง อยู่นาวัง อำเภอเมืองจั่งซี้ สุวรรณคูหาก็มาเอาโนนสังก็มาเอาค่ะ แล้วเราก็ขายตามจังหวัดที่ออเดอร์ที่เอามาทางกรุงเทพส่วนมากกรุงเทพเทิงฝ่ายขายเทิงเขายิงตรงมาหาเราโทรยิงตรงมาหาเราเราขาย ขายทุกรูปแบบ พอดีข้าวของเรานี่มันมีความหอมความนุ่มจากอยากให้ท่านผู้ว่าผู้เป็นเบาหวาน ถ้าเป็นคนแก่จั่งซี้ได้กินนี่มันก็สิแต่เราถึงกินแล้วแล้วมันก็หอมก็มีแรงว่าเรื่องข้าวเนาะ หลังจากหันมาคนป่วยจั่งซี้เอาไปบดบดชงเป็นเฮ็ดผลผงชงดื่มเราเอาข้าวตัวนี้ไป ถึงว่าบ่ซื้อจากเราบดจากเราไปซื้อไปแล้วปึ๊บ เราบดชงให้คนป่วยนี่กินได้ดีค่ะ ก็จะฝากแบบว่าให้ รักษาคนป่วยคนแก่นี่ล่ะ แล้วก็ จะพวกมีพวกอายุแบบว่าปานกลางนี่ก็ยังกินได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ ความอร่อยของมันเนาะ
จังหวัดหนองบัวลำภูนอกจากเป็นแหล่งผลิตข้าวเหนียวคุณภาพดีแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเป็นสายพันธุ์ข้าวที่มีถิ่นกำเนิดในไทย ที่มีลักษณะกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ทำให้ข้าวไทยเป็นสินค้าส่งออก เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ตัวอย่างเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูที่ได้รับการส่งเสริมในด้านการผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพ
คือแม่มีโอกาสได้เฮ็ด เฮ็ด ขยเฮ็ดผลิตผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งให้ศูนย์อุดรตั้งแต่ปีห้าสองมาจนถึงปัจจุบันก็มีโอกาส ศูนย์เขากับเพิ่นก็บ่ปล่อยถิ่มเนาะเพิ่นที่เฮ็ดส่งให้เพิ่นก็ซ้ำใส่เซ็นสัญญา ขายคืนให้ศูนย์เพิ่นก็มาติดตามเบิ่งว่าเออเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็สิมาตรวจแปลงนำหมดแม่มาเบิ่งว่าสิมีแผ่นผลบ่มีข้าวเหนียวบ่มีหยังบ่ แม่ก็เลยมีโอกาสถามเพิ่นว่าหัวหน้า แม่ก็ได้ยินข่าวจากสวท กรมประชาสัมพันธ์จากเมืองหนองบัวเพิ่นว่า ให้ส่งข้าวหอมมะลิเข้าประกวดมาส่วนบุคคลส่วนกลุ่มส่วนบุคคลก็สิมีตั้งแต่ หาไร่ขึ้นไปแม่ก็เลยว่าเออแม่เข้าเกณฑ์แม่เฮ็ดจั่งใดหัวหน้ามันก็สิงามเนาะหัวหน้าว่าเฮ็ดจั่งซี้ตั่วแม่เอาคระยะเขาเป็นพระพึ่ง แต่ว่าห่วงใดมันเด่นมันงามนั่นล่ะแม่ก็จัดส่งโลดเนาะแม่ก็เลยทดลองแม่ก็เลยได้รางวัลมาแต่ปีห้าห้าทับห้าหกมาจนถึงปัจจุบันค่ะ รางวัลส่วนส่วนระดับจังหวัดนี่ก็ได้มาแทบทุกปี หนึ่ง สอง สามแล้วก็ชมเชย ส่วนรางวัลระดับประเทศก็ ปีที่แรกปีห้าห้าทับห้าหกแม่ก็ รอง รองชนะเลิศลำดับสองของประเทศไทยจ้ะแม่ก็ถือว่าดีใจเนาะเกษตรกรถือว่าเฮ็ดนาก็ส่ำว่าปริญญาถ้าถ้าถ้าเรียนหนังสือก็คือปริญญาแม่เฮ็ดนาก็ได้ระดับนี้แม่ก็ดีใจ แต่ปีล่าสุดก็คือปีห้า โอ้หกหกสาม ปีหกหกสามปีหกสองทับหกสาม แม่ก็มาได้ระดับติดระดับประเทศอีก หลังจากแม่ เกี่ยวข้าวแล้วแม่ก็สิหว่านปอเทือง หว่านปอเทืองแล้วทุ่งช่วงอื่นแม่สิปลูกปอเทืองช่วงนี้ส่วนช่วงนี้แม่สิมีเลี้ยงงัวแล้วแม่แม่ก็สิปลูกถั่วลิสง เออ ปลูกถั่วลิสงก็เป็นปุ๋ยพืชสดส่วนปุ๋ยที่แม่ใส่แม่สิเน้นปุ๋ย ปุ๋ยคือปุ๋ยงัวแม่ก็เลี้ยงงัวแม่ก็เอา แบบบ้านเฮาสิเอิ้นฝุ่นว่าเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่แต่มีโอกาสถ้ามีนี่แม่ก็สิซื้อซื้อหยังเอิ้นก็เอิ้นขี้ไก่มูลไก่อีกซื้อขี้ไก่มาลง แต่หม้องนี้งามแล้วแม่ก็สิบ่ใส่ แม่ก็สิไปใส่หม้องมันบ่งามแม่นบ่เอาเนี่ยถ้าปีนี้เออใส่แล้วมาฮู้เจ้าหม้องนี้ดินดินหม้องนี้มันดีแล้ว แม่ก็สิปรับไปใส่หม้องมันบ่งามแล้วเฮาก็สิฮู้แม่นบ่เอาว่านาเฮาหม้องใดมันงามหม้องใดงามเพราะเฮาเพราะเฮาเฮ็ดทุกปีเออถ้าหม้องนี้งามแล้วเฮาก็สิถิ้มไว้เฮาก็สิไปใส่หม้อง ใหม่อีกจังซี้นะก็สิปรับปรับให้มันมันดูสมบูรณ์เบิดซุอย่างคือพิเศษนี่ก็คือเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า จ้ะ เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจั่งใดก็ได้ก็ช่วยสนับสนุนข้าวหอมดอกมะลิจังหวัดหนองบัวนำแหน่